โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่า The Mimic ได้ทำการเอาด่านชินิกามิหรือที่เรียกว่า Jigoku กลับมาแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเข้าไม่ได้สอนผ่านนะครับยังผ่านไม่ได้ครับ ได้ตะเกียงด้วย แต่ว่าตะเกียงเฮียชีครับ มันจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกเขาจะไม่เอามันกลับมาแล้ว แค่เป็นของ limited ไปนะครับ เดี๋ยวก็ข้ามไปตอนที่เข้าไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก็ให้ทำการเดินไปทางโน้นเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจอเรียบร้อยนะครับผม ได้เราคุยกับมันนะครับ แล้วต่อสีเขียวนะครับ ถ้าต่อสีฟ้าแดงแล้วก็จะโดนจ้ำตายนะครับ แล้วก็รอหมดเวลาครับ จะพาเราไปด่าน secret นะครับ หรือเรียกว่า Jigoku นั่นแหละครับ โอเคก็มาถึงแล้วนะครับ ด่านก็เหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าตัวผีมันจะมีการเปลี่ยนท่าถือเคียวแล้วก็ pattern มันอะไรด้วยนะครับ แต่ไฟตรงกลางเหมือนจะหายไปนะครับผม แต่ที่ผมเคยดูมาอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะผมไม่เคยเล่นนะ ผมเล่นไม่ทันช่วงนั้น บทพูดเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดูโมเดลแล้วกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวปิดท้ายก็ให้มันฆ่ากันนะครับผมนะ ปุ๊บ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม